ได้หรือเปล่าได้ไม่ได้ได้ไม่ได้พลิกเข้ามาแล้วใส่ขวาหักแล้วใส่ขวาหักข้อแม่เข้ามือเจ้านาพนาชัยมีช้าง กลับมาเทหลุดมาแล้วเอาแล้วยังไงเติ้ลสรชัดยิงแล้วติดเซฟไม่ได้สรชัดยิงแล้วติดเซฟไม่ได้ เอาแล้วหลุดขึ้นมาแม็กซิกแล้วหลุดขึ้นมาแม็กซิกเลือกยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อย ต่อธเนศเอาเบิร์นไม่ดีแล้วลูกนี้ยังไงยิงแล้วนี้ยังไงยิงแล้วเรียบร้อยต่อราชันใส่ขวาต่อราชันใส่ขวาแล้วไม่ได้โอ้โห กลับมาเล่นกันใหม่โอ้โหเจอหลักเข้าแล้วใส่ขวาทันทีแล้วเข้าแล้วใส่ขวาทันทีแล้วเรียบร้อยเจ๋งสุรัตน์คำนุชทางขวาเรวัตมีเรียนเรวัตตั้งป้อมแล้วยิงแล้วเรวัตตั้งป้อมแล้วยิงแล้วโล่งเรียบร้อยหวยตั้งป้อมแล้วใส่ขวาแล้วเรียบร้อยเจ๋งสุรัตน์ออกมาทางขวาเรวัตเปลี่ยนแกนขึ้นมาให้แม็กสิงห์เลืองแม็กสิงห์เลืองตัดเข้าในมาใส่ขวาสิงห์เลืองตัดเข้าในมาใส่ขวาข้อแล้วเรียบร้อย วิ่งเอามาใส่ มาใส่ขวาแล้วยังติดเซฟ โอ้โหเจ้าหลบมาแม่ไม่พานะอาและสุระแอร์เรวัตปีเรียนกระชากลากขึ้นมาใส่ขวาแล้วเรียบร้อยกระชากลากขึ้นมาใส่ขวาแล้วเรียบร้อย เติ้ลสรชัดแม่แต่ลงมาได้สวยตั้งป้อมแล้วใส่ขวาตั้งป้อมแล้วใส่ขวาแล้วปุ้งปัดทิ้งมาได้เจ้านา แล้วเรวัตตัดเข้ามาเสาแรกแล้วเรียบร้อยตัดเข้ามาเสาแรกแล้วเรียบร้อยที่บัตรตัดเข้าในมาได้หรือเปล่าเตเล่ธีรพัฒน์ยิงลูกนี้ครับเตเล่ธีรพัฒน์ยิงลูกนี้ครับแล้วเตเล่ธีรพัฒน์กลับมายังไงเทแล้วเตเล่ธีรพัฒน์กลับมายังไงเทแต่หลบมาแม่ยังไม่ผ่านเจ้านา
ฟุตบอล 7 คนประจำวันอังคารณสนามร่มโพตาลแอนด์สตาร์ฟู้ดจำกัด แชมป์ประจำสัปดาห์นี้คือน้องนับตังค์